นายพินต้า PODCAST สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์ 13357 อยากอ่านหนังสือแต่ไม่รู้จะอ่านอะไร มาอ่านด้วยกันได้ในนายพินต้า PODCAST สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนายพินต้า PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนอ่านหนังสือไปด้วยกัน วันนี้นะครับก็ได้เวลาในการที่จะหยิบ หนังสือเล่มที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงมากๆ เล่มหนึ่งในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ในต่างประเทศด้วย มา เล่าให้ทุกคนฟังนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยชื่อว่าเพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่นนะฮะ เขียนโดยคุณคาวางุจิ โทชิคาชินะครับ แปลโดยคุณฉัตรขวัญอดิศัยนะครับสำนักพิมพ์แพรวสำนักพิมพ์นะฮะ หนังสือเล่มนี้ขายดีมากนะฮะ ขายดีมากแบบผมตอนที่ผมอ่านก็พิมพ์ครั้งที่7ที่8แล้วนะ คือแบบโอ้โหแบบยอดขายเนี่ย ประมาณ 800,000 เล่มทั่วญี่ปุ่น ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้คือยังไม่รวมทั่วโลกนะครับ ก็น่าจะทะลุล้านเล่มแน่ๆแหละผมว่านะครับ หนังสือเล่มนี้ก็มีการนำไปทำเป็นภาพยนตร์ด้วยนะครับ แล้วก็เข้ามาฉายในประเทศไทยด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะฮะ ก็สามารถไปเสิร์ชดูกันได้นะครับ ไม่รู้ว่า สามารถหาดูได้ทาง ผมเชื่อว่าก็น่าจะหาดูได้ทาง iTunes อะไรเงี้ยนะย้อนหลังนะครับ ก็ชื่อว่า ชื่อนะครับ ชื่อว่าคาเฟ่ฟูนิคุริฟูนิคุล่าเพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่นนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปดู teaser ได้นะฮะ ก็น่าสนใจมากๆเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ ก็จะบรรยากาศเรื่องเล่าก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นอยู่นะครับ เรื่องราวของเพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่นเนี่ยนะฮะ ก็เกิดขึ้นที่คาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับ ชื่อที่ผมบอกนะครับ ก็คือฟูนิคุริฟูนิคุล่านะครับ ก็เป็นร้านกาแฟเล็กๆนะครับ ที่ตั้งอยู่ชั้นใต้ดินนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเลยที่เป็นพิเศษที่โอ้โหแบบเป็น magnet ที่เรียกคนเข้ามาที่เนี่ยนะครับ จุดสำคัญของร้านกาแฟเนี้ยที่เป็นชื่อดังไปเลยในเมืองนี้นะครับ ก็คือเรื่องราวว่าร้านกาแฟเนี้ย สามารถย้อนเวลาได้ นะครับ อันนี้คือเรื่องราวของช่วงเวลาเพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่นนะครับ หนังสือเนี้ย เล่าถึงการย้อนเวลานะครับ ซึ่งก็มีกฎอยู่ 5 ข้อนะครับสำหรับใครที่อยากจะย้อนเวลาได้นะครับ ข้อที่1นะฮะถึงกลับไปในอดีตแล้วก็ไม่สามารถเจอกับคนที่ไม่ได้มาเยือนร้านกาแฟนี้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะกลับไปเนี่ยเราก็ต้องคือเหมือนว่ากลับไปที่ร้านกาแฟแห่งนี้เนี่ยแหละ ก็หมายถึงว่าเราจะต้องรู้ว่าเขาเคยมาที่นี่วันไหนเมื่อไหร่เราถึงจะได้เจอเขาอะไรเงี้ยนะครับ 2 คือแม้กลับไปในอดีตเนี่ยแต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนความเป็นจริงก็ไม่เปลี่ยนแปลง สมมุติว่า คุณ สมมติว่าแบบเราย้อนอดีตกลับไปสมมติว่าแบบ เพื่อนเพื่อนเราเสียชีวิตงี้ใช่ไหมเราย้อนเวลากลับไปแล้วก็ บอกเขาว่าเฮ้ยแบบอย่าออกไปตอนนี้อย่าขับรถตอนนี้คุณจะแบบโดนรถชนนะอะไรเงี้ยแต่มันก็ต้องมีเหตุมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องออกไปโดนรถชนอยู่ดีอ่ะคือมันแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันกลับไปแค่ได้พูดคุยหรือทำอะไรกับจิตใจตัวเองเท่านั้นน่ะแต่มันไม่สามารถเปลี่ยนอดีตหรือเปลี่ยนอนาคตได้ใดได้ทั้งสิ้นนะครับ หากในอดีตเนี่ยที่ย้อนกลับไปอ่ะมี ลูกค้านั่งอยู่นะครับก็จะไม่สามารถย้อนอดีตกลับไปได้นะฮะก็ต้องรอจนลูกค้าคนนั้นลุกออกไปเท่านั้นนะครับแล้วก็แม้จะย้อนอดีตกลับไปแต่ก็ไม่สามารถลุกหรือย้ายออกจากโต๊ะที่นั่งได้ก็คือจะนั่งติดอยู่ที่เก้าอี้ตัวนั้นเท่านั้นนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็คือ การจะกลับไปในอดีตเนี่ยก็คือหลังจากรินกาแฟในถ้วยแล้วนะครับแล้วก็คนเหมือนคนที่เป็นคล้ายๆพิธีกรรมเล็กๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่นนะครับแล้วมันก็จะย้อนเวลากลับไปซึ่งเราจะอยู่ในอดีตได้เนี่ยก็เพียงแค่ช่วงเวลาเนี่ยยังอุ่นอยู่เท่านั้นนะตามชื่อหนังสือเลยนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่กาแฟเย็นชืดนะครับแล้วเราเนี่ยไม่ยอมคือหลักการคือเราจะกลับมาปัจจุบันโดยการกินกาแฟให้หมดแก้วก่อนที่มันจะเย็นชืดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราย้อนอดีตไปแล้วเราติดอยู่กับอดีตคือไม่ยอมกินกาแฟเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะติด อยู่เนี่ยแบบกลายแบบมี เขาเรียกว่าอะไรเป็นบทลงโทษสำคัญนะเนอะที่ทำให้แบบแย่มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องราวของการย้อนเวลา ที่ในหนังสือเพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่นเนี่ยก็เป็นการย้อนเวลาที่ค่อนข้างจะ ยุบยิบวุ่นวายนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะ บอกเราในฐานะคนอ่านอยู่แล้วว่านี่ไม่ใช่การย้อนเวลาเพื่อกลับไปแก้ไขอะไรเลยนะแต่เป็นการย้อนเวลากลับไปเพื่อแก้ไขความรู้สึกผิดในใจตัวเองเท่านั้นนะหมายถึงว่าเพราะว่าแน่นอนว่าเรากลับไปแล้วเราเปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้เปลี่ยนแปลงอนาคตไม่ได้ดังนั้นคนที่เราไปหาเนี่ยครับเราจะทำงานกับเขาได้น้อยมากหมายถึงว่าเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรตัวเขาเลยก็ตามอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้แต่ สุดท้ายแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันก็จะไม่เปลี่ยนอ่ะซึ่งอันนี้ผมมองว่าจริงๆแล้วมันแทบจะกลายเป็นเหมือนเราไม่ได้ทำงานกับใครเลยในการย้อนเวลากลับไปนะครับแต่เราทำงานกับตัวเองเท่านั้นอ่ะมันเหมือนการย้อนกลับไปแก้ไขปมอะไรบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจเรานะครับ ซึ่งเพียงช่วงเวลากาแฟยังอุ่นเนี่ยก็จะแบ่ง เนื้อหาออกเป็น4เหมือน4ตอนใหญ่ด้วยกันนะครับตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งเนาะที่ปากหนักนะครับแฟนเนี่ยจะไปเรียนต่อต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศประมาณนี้นะครับแล้วก็นัดเจอกันเลยอย่างเงี้ยนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่อยากให้แฟนไปเลยนะครับแต่ก็ไม่กล้าพูดแบบปากหนักเลยอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบประมาณว่าแบบ แบบไม่อยากให้เขาไปเลยอยากจะขอร้องให้เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็สุดท้ายก็เป็นคนที่เหมือนมีทิฐิมานะอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกว่าไปเหอะจะไปเมื่อไหร่ละอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับ ส่วนเรื่องที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องของนางพยาบาลสาวนะครับที่ต้องกลายเป็นคนแปลกหน้าของสามีเพราะว่าสามีเนี่ยเกิดอาการอัลไซเมอร์นะครับแล้วก็ เขาก็จำอะไรไม่ค่อยได้นะครับสมองก็ ค่อยๆเสื่อมลงไปทุกวันนะครับผู้หญิงคนนี้ก็ อยากจะย้อนเวลากลับไปเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างในอดีตกับสามีของตัวเองนะครับที่ค่อยๆจะลืมกันไปทุกวันนะครับ เรื่องที่3เนี่ยก็เป็นเรื่องของพี่สาวคนนึงเนาะที่เป็นเหมือนแบบเป็นเปิดร้านกิจการอยู่ใกล้ๆร้านกาแฟนี่แหละนะครับแล้วก็เหมือนแบบที่บ้านเป็นเรียวกังนะครับก็เป็นโรงแรมแบบดั้งเดิมเนาะความจริงเนี่ยมีลูกกันอยู่2คนก็คือมีตัวเขาที่เป็นพี่สาวกับตัวน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือที่บ้านเนี่ยก็อยากจะให้ตัวพี่สาวนะกลับไปที่บ้านเพื่อที่จะไป สืบทอดธุรกิจนะครับทำเรียวกังต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น้องสาวก็จะคอยมาชักชวนนะมาโน้มน้าวให้กลับบ้านด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่สาวก็จะคอยหลบเลี่ยงหาเรื่องนู่นนี่นั่นที่จะไม่พบหน้านะครับจนวันนึงก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นที่พี่สาวเนี่ยอยากจะกลับไปแก้ไขอดีตหรือว่าอยากจะกลับไปทำความเข้าใจอะไรอีกครั้งนะครับ และสุดท้ายนะครับก็ เป็นเรื่องราวของเคนะครับภรรยาเจ้าของร้านกาแฟนี่แหละนะครับที่ตัวเองก็มีเรื่องที่อยากจะแก้ไขในชีวิตเหมือนกันนะครับหรือว่าอยากจะเรียนรู้ในชีวิตเหมือนกัน ก็กลายเป็นเรื่องราวที่มันผูกสัมพันธ์เชื่อมแน่นกันระหว่าง คน4คู่ว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับที่กลายเป็น เรื่องราวของคาเฟ่แห่งนี้นะครับเพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่น หนังสือเล่มนี้ทำงานกับเราคล้ายๆกับ ปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะเนอะก็ไม่รู้ว่าจะบอกว่ามันเป็นช่องไหนดีก็ ยกให้เป็นช่องฟีลกู๊ดละกันนะครับ มันก็เป็นหนังสือที่พูดถึงคุณค่าของเวลาพูดถึงคุณค่าการมีชีวิตอยู่นะครับหมายถึงว่าแบบ เอาไว้อ่านในวันที่เมื่อยล้าแบบเจ็บปวดนะครับแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรายังมีชีวิตอยู่ไปทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่อใครอะไรเงี้ยมัน คือหนังสือแนวนี้มันเป็นหนังสือที่ ทำงานกับเราได้เยอะเนอะเพราะว่า คนจำนวนมากอ่ะใฝ่ฝันว่าชีวิตนี้ฉันจะมี time machine อ่ะฉันอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้สักอย่างฉันอยากจะย้อนเวลากลับไป พูดอะไรได้สักอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หนังสือกลุ่มนี้มันก็เลยทำงานกับเราแบบนั้นคือมันเลยตั้งเงื่อนไขมาว่า ถ้ามันย้อนได้จริงๆอ่ะมันจะเปลี่ยนชีวิตเราไหมมันจะเปลี่ยนยังไงแล้วมันก็จะพาให้เราเนี่ยไปเจอกับการกระทำของตัวละครแล้วก็ผลลัพธ์ในสิ่งที่ตัวละครทำเพื่อที่จะกลับมาบอกเราอีกทีว่าเฮ้ยแล้วชีวิตของเราทุกวันนี้ที่เราย้อนเวลาไม่ได้เลยอ่ะมันดีหรือว่ามันไม่ดียังไงนะครับ ดังนั้นหนังสือเล่มนี้มันเหมาะกับคนที่ ต้องการความฟีลกู๊ดอะแบบอยากจะมีความหวังในการดำรงชีวิตอยู่ต่อนะก็ค่อนข้างจะชัดเจนมากว่าทำงานกับเราในแง่นั้นนะครับส่วนตัวผมเองเนอะผม ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ ประทับใจเท่ากับปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะเนอะเพราะว่าต้องยอมรับอย่างนี้ว่าคือผมเป็นคนที่ ชีวิตเนี่ยก็ผ่านการสูญเสียอะไรหลายๆอย่างที่สำคัญในชีวิตมาบ้างนะครับมันทำให้เราเนี่ยเข้าใจความเจ็บปวดแล้วก็กายวิภาคของความเจ็บปวดเยอะนะครับหนังสือปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะเนี่ยมันรวดร้าวมากมันเป็นความเจ็บปวดที่ทรมานมากนะครับ แล้ว มันก็เป็นความฟีลกู๊ดแบบไม่ได้ฟีลกู๊ดมากอ่ะหมายถึงว่ามันก็เล่าการดำเนินไปของชีวิตที่ทำให้เรายังอยากมีชีวิตอยู่ต่อแต่เพียงช่วงเวลากาแฟยังอุ่นมันเป็นฟีลกู๊ดที่เป็นฟีลกู๊ดจริงๆอ่ะเนอะมันจะมีความเป็น แง่บวกความประทับใจความอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งพอเราทำงานกับ ความเจ็บปวดมาเยอะๆอ่ะพอมาอ่านหนังสือเพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่นซึ่ง ผมว่าปมในเรื่องอ่ะมันก็เจ็บปวดนะแต่มันอาจจะยังไม่ได้แบบหนักหนาสาหัสเท่าที่ผมรู้สึกว่าเอาง่ายๆว่าถ้าผมเป็นตัวละครในเรื่องเหล่านี้ ผมอาจจะไม่ย้อนเวลากลับไปก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยคือผมก็อาจจะย้อนกลับไปบางคนอ่ะมันก็น่าย้อนจริงๆนั่นแหละแต่บางคนอ่ะผมก็รู้สึกว่า คือสุดท้ายแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่านในฐานะเป็นคนอ่านนะเรารู้สึกว่าการไม่ได้ใช้ไอ้เพียงช่วงเวลากาแฟยังอุ่นเนี่ย ก็ไม่ได้ส่งผลลัพธ์กับชีวิตเราอะครับหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วเราเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันก็คือเกิดขึ้นแล้วอะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วหมายความว่ามันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะแข็งแรงกับหนังสือแนวย้อนเวลามากเพราะว่าตัวผมเองไม่ใช่คนที่อยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรเลยนะครับก็กลายเป็นว่า มันก็เลยทำงานกับผมได้ไม่มากนักแต่สำหรับคนรอบๆตัวของผมที่อ่านเล่มนี้เนี่ยชอบมากนะครับแล้วก็ประทับใจกันมากๆเลยก็เลยอยากจะชวนให้ทุกคนว่าลองไปอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยตัวเองโดยองค์ประกอบพล็อตเรื่องเส้นเรื่อง character ทั้งหมดมันดีนะครับมันดีมากเลยแหละแต่สำหรับผมเนี่ย ผมอาจจะเสพงานที่มันหนักหน่วงกว่านี้มาเยอะหนังสือเล่มนี้มันก็เลยเป็นเหมือนแบบ อาหารว่างยามบ่ายอ่ะมันไม่ใช่มื้อหนักของผมที่ผมจะแบบจุกดังอึกแล้วก็แบบร้องไห้โหยแบบโหยหวนออกมานะครับไม่เหมือนปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามยาที่ผมแบบโอ้โหแบบร้องไห้ไม่หยุดเลยอ่ะผมรู้สึกว่ามันร้าวรานมากแต่ผมรู้สึกว่าผมสัมผัสได้ถึงความเป็นชีวิตที่แบบ คนไม่ต้องเจอขนาดเนี้ยมันถึงจะอยากมีชีวิตอยู่ต่อมันต้องทรมานขนาดไหนเจ็บปวดขนาดไหนแต่เขายังอยากมีชีวิตอ่ะเราอยากให้ชีวิตเราเป็นแบบนั้นคือแบบ มันต้องผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หนังสือเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มนึงที่ตีคู่มากับปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะเนอะเวลาคนพูดถึงว่าแนะนำหนังสือฟีลกู๊ดหน่อยก็จะมีปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะเพียงช่วงเวลากาแฟยังอุ่น หลักๆก็จะได้ยิน2เล่มนี้นะครับก็สำหรับใครที่อ่านนามิยะแล้วก็ชวนมาอ่านเล่มนี้นะครับแต่ถ้ายังไม่อ่านทั้ง2เล่มแนะนำว่าอ่านเพียงช่วงเวลากาแฟยังอุ่นก่อนแล้วค่อยไปอ่านปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะมันจะเป็นการไล่ระดับความหนักหน่วงของเนื้อหาที่ดีนะครับสำหรับวันนี้นายพินต้าPODCAST ขอบคุณมากครับสำหรับใครที่ฟังใน Apple Podbean หรือ Spotify ก็เสิร์ชชื่อว่าหนังสือคือของหวานนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กับนายพินต้าในช่อง YouTube เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกคลิปใหม่ ครั้งหน้าผมจะมาชวนทุกคนอ่านหนังสืออะไร อย่าลืมกลับมาพบกันได้ใหม่ในนายพินต้าPODCAST